ครับสวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องหัวหงอกติดดินอีกแล้วเช่นเคยนะครับเช้าๆเลย มาตามดูอาการของวัวป่วยนะครับ ตามมาหลายวันแล้วนะครับอาการยังไม่ดีขึ้นเลย นี่ เป็นวัว นะครับซึ่งเขาลุกไม่ได้มีท้องอืดด้วยนะครับ ถ่ายเป็นเลือดด้วย นะครับ ไม่ดีขึ้นเลย น้องโบมีหมอมารักษาหลายวันแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้หลายวันแล้ว <laughs> น้องโบดูหน้าเศร้าๆเลย <laughs> เป็นยังไง สงสารวัวมากเป็นวัวอะไรครับวัว
วัววัวดายค่ะ
ครับอ๋อวัวดายท้องแก่เนาะอีกอีกถึงสิบวันไหมครับจะคลอดเนี่ย
ค่ะ คลอดยี่ห้า
โอ้โหกำลังจะได้ผลผลิตเลยหน้าตาแป๋วเลย ลุกไม่ได้เลยเนาะเหนื่อยมากเออ
ลุกไม่ได้ไม่กินอาหาร
ไม่กินอาหารเนาะ ครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการนะครับ กระตุ้นให้เขาย้ายเอื้องหน่อยเขาไม่ย้ายเอื้องก็เลยท้องอืดนะครับ น้องโบเทคนิคครับนี่นี่นี่ นี่ทำให้เขาย้ายเอื้องนะครับ ใช้ยอดหญ้าอ่อนๆนะครับป้อนเข้าไป นี่น้องโบให้กินอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วอ่าเขากินเรื่อยๆชุบน้ำนิดนึงนะครับหญ้าอ่อนหญ้าระบาดหญ้าระบาดหญ้า งอกใหม่ๆในนาชุบน้ำนิดนึง อ่าวัวชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อสดใส
สดใสอ่าหน้าตาสดใสจริงๆแต่ลุกไม่ได้ หมดแรง ท้องยังอืดอยู่เลยนะครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับหัวงอกติดดินแนะนำให้ อ่าใช้หญ้าอ่อนๆนี่แหละครับหญ้าอ่อนๆนี่ให้เขาเคี้ยวเอื้องอ่าป้อนไปอีกอ่าป้อนป้อนป้อนอ่า อ่าป้อนไปด้านข้างนะครับป้อนไปด้านข้างอ่าป้อนทีละหน่อยประมาณกำมือหนึ่งให้เขาย้ายเอื้องนะครับ เป็นเทคนิคภูมิปัญญานะครับ อ่าเหตุผลที่เราให้เขาย้ายเอื้องเพราะว่า นะครับเขาเคี้ยวหญ้าเสร็จก็จะเกิดน้ำย่อย น้ำย่อยในน้ำลายนี่ครับ ในน้ำลายนี่เป็นการหลั่งน้ำย่อยออกมานะครับ เขาเคี้ยวเอื้อง อ่าในในน้ำลายเป็นด่างนะครับ อ่าเป็นด่างเคี้ยวเอื้อง อ่าเคี้ยวเอื้องก็จะมีน้ำลายไหลออกมาเริ่มมีน้ำลายแล้วครับเป็นฟองแล้วเนี่ยตอนแรกไม่มีปากแห้งเลยใช่ไหมน้องโบ
จ้ะ
ทีแรกปากแห้งเลย อ่าเริ่มมีน้ำลายออกมาแล้วน้ำย่อยออกมาแล้วอ่ากินสดใสสดใสตายังสดใสอยู่เลย นี่น้องโบเก่งมากครับผมอ่าแย่ไปด้านข้างนะครับประมาณถึงฟันกรามแล้วก็ชักมือออกมา นี่เขาอยากกินอยู่นะครับ อยากกินอยู่ แต่ก็หมดแรงเพราะเขาทรุดโทรมมันเนื่องจากเขาท้องเสีย นะครับท้องเสียมาแล้วก็ น่าจะมีปัญหาเรื่องกระเพาะด้วยนะครับ นี่ท้องอืดรุนแรงเลย ทำไมถึงท้องอืดนะครับ ท้องอืดเนื่องจากเขาน่าจะได้รับอาหารข้นหรืออาหารหมักมากเกินไป หรือได้รับเชื้อนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเชื้อรานะครับ ฝนตกฝนตกช่วงปลายฤดูฝนเนี่ยมีฟางเกิดเชื้อรากินฟางเข้าไป มีเชื้อรานะครับ ฝนหลงฤดูนี่ก็รับเชื้อราเข้าไปทำให้ท้องอืด เนื่องจาก จุลินทรีย์ในกระเพาะถูกทำลายนะครับ ตายแล้วก็ท้องอืด กระเพาะไม่ทำงาน กระเพาะหมักไม่ทำงานนี่ นี่เป็นการกระตุ้นนะครับ โดยให้หญ้าสดนี่แหละป้อนเข้าไป นะครับ ป้อนเข้าไป แล้วเขาก็หลั่งน้ำลายออกมาครับ น้ำลายเป็นด่าง แล้วก็จะกลืนเข้าไป นะครับ ไปอยู่ในกระเพาะ หมักเนี่ยในกระเพาะรูเมนเนี่ยครับกระเพาะที่หนึ่งนี่ อ่าเพาะกระเพาะที่หนึ่งตอนนี้เป็นกรดอยู่ใช่ไหมครับ ค่า พี เอช อ่า เป็นกรดนะครับ เป็นกรด นี่ ค่า พี เอช ต่ำเป็นกรดแล้วก็ เจอน้ำลายเป็นด่างเข้าไปก็จะไป นะครับ ไปลดกรดในกระเพาะก็ทำให้สภาพกระเพาะก็จะดีขึ้น นะครับ ค่า พี เอช ก็จะดีขึ้นนะครับ เหมาะสมกับการย่อยอาหารกระเพาะ ก็จะทำงานจุลินทรีย์ก็เจริญเติบโตได้ ครับ นี่ก็เป็นวิธีกลอีกวิธีหนึ่ง นะครับ อ่าช่วงเขา อ่าเคี้ยวเอื้องเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เขาเลอออกได้ ลมก็จะขับออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ เลอออกมาทางปาก กระเพาะเขาก็จะยุบได้นะครับ นี่ก็เป็นการช่วยวิธีหนึ่ง นะครับ โอ้ รู้สึกป้อนไปป้อนมาเขาสดชื่นขึ้นไหมน้องโบ
เสียงเลอ สดชื่นแล้วก็เลอเลอออกแล้ว
เออนะครับ เออ วัวเนี่ยถ้าเขา กินอาหารข้น ไม่สมดุลกับอาหารหยาบเนี่ยครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องกระเพาะ
เสียงเลอออกแล้วหมอ
นะครับ น่าเลอออกแล้วเสียงเลอมีกลิ่นใช่ไหมกลิ่นเปรี้ยวๆใช่ไหม เออเลอออกแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วครับ นี่นี่นี่เป็นการช่วยโดยวิธีกลนะครับ บางทีเราใช้แต่ยามากเกินไปก็เกิดอันตราย ได้เหมือนกันนี่ น้องสดใสคงจะดีขึ้นแล้วล่ะ เริ่มน้ำลายออกเป็นฟองแล้ว อ่าแล้วเลอออกเรื่อยๆ นี่นะครับ ก็ น้องโบคงจะ ชื่นใจขึ้นหน่อยนึงแล้วเนาะ
หน่อยนึง
ครับหมอมาแนะนำให้อย่างนี้นะครับ น่าจะดีขึ้นแล้วแหละนะครับ ก็ทำเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งก็น่าจะทำสักสามมื้อ นะครับ ก็ป้อนเขาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะ <laughs> ไม่อยากกินนู่นแหละนะครับชุบน้ำหน่อยก็ดี
ยังกินได้อยู่
อ่ากินได้ก็ป้อนไปเรื่อยๆนะครับ สักสามมื้อได้ยังดี อ่าเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะครับ อาการก็จะดีขึ้น นี่ ความพยายามสูงรักวัวมากนะครับ น้องโบ เจ้าสดใสเขามีปัญหาเรื่อง เอ่อ กระเพาะเป็นกรดมากเลยนะครับ จุลินทรีย์เขาอาจจะตายนะครับ กระเพาะไม่ทำงานเนื่องจากเขาท้องเสีย มาอย่างเรื้อรังเลย นะครับ กระเพาะหมักไม่ทำงาน นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเนกหนึ่งเนี่ยครับ ที่หัวงอกติดดินได้มาแนะนำกัน นะครับ วิธีลดกรดในกระเพาะอาหาร โดยการ ป้อนหญ้า นะครับ เป็นวิธีกล ที่จะได้แนะนำกันนะครับ คิดว่าเป็นสิ่งดีๆจากช่องหัวงอกติดดินนะครับ ได้แนะนำกันแชร์ประสบการณ์กันในวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้กับช่องหัวงอกติดดินนะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ให้ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กับช่องหัวงอกติดดิน เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ สวัสดีครับ